ว้าว นี่มัน สวยที่สุดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
พี่นาค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม Sakura School Simulator กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเล่นเกมกันเลยนะคะ
ไปกัน
ตืดตืดตืด ไฮ เราชื่อสมศรี และนี่คือเพื่อนของเรา นี่คือมาพูดเดชา ฉันคือเดชา
ฉันคือเดชา
ใช่ใช่พวกเราเป็นเพื่อนสนิทกัน วันนี้พวกเราจะไปโรงเรียนและก็ไปสวนสนุกกัน
ใช่
ไปไปโรงเรียน เดชาเดชา ไปโรงเรียนกัน
โอเคสมศรี
ไป เข้าโรงเรียนเลย
ไปกัน
นี่เดนี่เดชาเดชา เธอสอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์หรือเปล่า
เออ อืม ไม่นะ
ถือว่านายและนายได้เกรดเท่าไหร่
อืม
อย่าบอกนะว่าได้เกรดสองอ่ะ
เกรดสี่อ่ะ
นายผ่านอ่ะ ขอโทษค่ะคุณครูที่มาสาย โอเคจ้านักเรียนไม่เป็นไร เข้านั่งที่ไปเถอะ โอเค ฉันนั่งที่ฉันก่อนนะ เอาล่ะจ้านักเรียน วิชานี้คือวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูสอนด้วย อะไรวิชาวิทยาศาสตร์เอ้ยวิชาคณิตศาสตร์นี่มันน่าเบื่อจริงๆหลับดีกว่า เฮ้ยเล่นโทรศัพท์ดีกว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นายนายนายนี่นายเห็นไหม ว่าฉันน่ะได้ที่หนึ่งด้วยเฮ้ยอย่ามาโม้นะ
ฉันกำ เฮ้ยฉันได้
เฮ้ยเพื่อนในห้องเรานี่โม้ โม้กันตลอดเลยเฮ้ย เอาล่ะนักเรียนอย่าคุยกันเสียงดัง ค่ะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะจบวิชาแรกเนี่ยน่าเบื่อจัง
ขอเป็นผู้ชายก่อน เฮ้ย
นี่นี่นี่ ดวงชัยดวงชัย
อะไร
เราอะ แอบไปข้างนอกกันไหม
เออดีแอบโดดเรียนกันเถอะ
โอเค ฉันน่ะเบื่อวิชาคณิตศาสตร์ไปเร็วไปเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ตามมาตามมาตามมาตามตามมาเฮ้ยมีผู้หันหลังอยู่
เฮ้ย
เย้ ออกมาได้แล้ว นี่นี่นี่ดวงชัยเอ้ย ดวงชัยนี่เราไปสวนสนุกกันไหม
อ่ะสิ
เดชาเดชาไปสวนสนุกกันไหม
ดีเลย
ใคร
ฉันจะ
ไปสวนสนุกกัน อ่ะตามมาเร็วตามมาเร็วโหมีน้องหมีด้วยหวัดดีเจ้ามนุษย์หวัดดีเจ้ามนุษย์ชิงชิงติงติง โอ้โห โอ้ โหมีบอลลูนด้วยอ่ะโห
สมศรีอยากขึ้นไหม
ไม่ค่อยชอบอ่ะฉันกลัวความสูง
อืมอืม
โห มันกว้างจริงๆเลย
อืมอืมเดี๋ยวเราไปเล่น
เอ้ ยนั่นคนขาย โอ้มีคนขายติมด้วย ไอศครีมสองอันได้จ้าติ๊งติ๊ง อืมอร่อย นี่นี่นี่ นายจะไปเล่นอะไรดี อุ้ยมีนักเรียนแอบโดดเรียนมาแล้วเลยอะ
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหวัดดีฉันคือนักเรียนโดดเรียน <laughs> ไปเล่นอะไรกันก่อนดีอะ
ฉันจะเออเฮ้ยน่าอะไรสูงสูงสีฟ้านั่นน่ะ
อันนั้นเหรอ
อืม
ฉันก็ยังไม่รู้เลยเหรอไปถามพนักงานก่อนละกัน
อืมอืมโอเค
เฮ้ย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 ฉันขี้เกียจเดินจริงๆ เอ้าไหนพนักงานล่ะ เอ้า ว้า ช่วยฉันด้วยอ้า เอ้า
เธอ
นั่นเขาพี่ติดอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ
สมศรีระวังเลยล่ะ
เฮ้ยฉันคิดว่าอันนี้น่ากลัวเกิน
ไปกันเถอะสมศรี
ไปตรงนั้นกันไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เราไปถาม
สไลเดอร์ที่สูงที่สุดในโลกกันแม่
โอ้ฉันกลัวความฉันไม่กลัวความสูง
นั่นนั่นนั่นรถไฟเหาะนั่นไงมาอย่าพึ่งรถไฟเหาะ ตามมาเร็วสิ
รีบตามมาอยู่เนี่ย
เอ้ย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 ไปเล่นเล่นกันไหมเอ้ยได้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  โหแสดงว่าเครื่องเล่นเนี้ยกำลังดังเลย
สมศรีฉันยิ่งกลัวความสูงอยู่นะ
ไม่ได้ไม่ได้นายต้องนั่ง เอาล่ะ
นั่งกันนะ
พร้อมยังครับ five four three two one
เออ
ไม่
สมศรีฉันบอกเลยไงว่ามันน่ากลัว
มันไม่เห็นน่ากลัวเลยสนุกจะตาย โหโหโหกำลังจะขึ้นสูงแล้ว
เดี๋ยวหลังฉันไม่มากับนะเธอเลยสมศรี
อืมไม่ต้องมาหรอก ฉันมาเล่นคนเดียวฉันน่ะไม่กลัวความสูงเลย
เดี๋ยวฉันก็เล่นก็ได้เดี๋ยวฉันไปเล่นมันบ้า
โอ้ยสูงแล้ว go go go
เอ้ ฉันกลัว
รอไปเลยแล้วนายเป็นคน
ไม่
เออ เอาลูกตามด้วย ไปไปไป ไม่ล่วงจากรถไฟเหาะ
บ้านเอง สมศรี
เอาใหม่ตั้งใหม่ ไปใหม่เครื่องใหม่เลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอ้าว
อ้าว
ฉันมาติดอะไรตรงนี้เนี่ย
พี่ลอรี่บิน
อ้าวไปแล้ว
แล้วไปอย่าขึ้นไป
วู้ว้าวว้าวว้าวหวัดดี เฮ้ยเฮ้ยว้าวเฮ้ยน่ากลัว ว้าวสนุก อ้าว อีกแล้ว ฉันคิดว่านะเครื่องเล่นเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะสมเลยรู้สึกเหมือนมันจะพังบ้างมันจะไม่พังบ้าง ว้ายของเล่นนี้ใช้ไม่ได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 ้
ผู้ชายก่อน
อ้าว อ้าว อ้าวอ๋ออยู่นั่นเองสวัสดีตามมาแล้วโอ้เธอก็มีแจ็คแพทแล้วเนี่ยเราก็พูด
สมศรี
เอาละฉันไปรอที่บอลลูนดีกว่า <laughs> กลัวดีนะไปไปรอที่บอลลูนเลยอ้าวเฮ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็มาตั้งนานแล้วไงสมศรี เอ้ยอะไรอ่ะ
ว้าว เป็นไง
อะไร อะไรของสมศรี ให้ฉันขึ้นทำไม
เอ้าก็นายเป็นคนพูดเองว่านายอ่ะอ้าวเฮ้ย เฮ้ยเรื่องไปไหน
ให้ฉันไปแล้ว เฮ้ยฉันขึ้นอันนี้ก็ได้ ไม่ไหวแล้ว
ว้าวนี่มัน สวยที่สุดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว โอ้ดีนะมีแจ็คแพท ช่วยได้ทัน
หนู หนูหนูตามพี่น็อตไปอยู่เนี่ยอืมรออยู่กับพี่น็อตแหละเมื่อกี้เห็นไหม
เอ๊ะ หวัดดี
จะบ้านี่ทำไมฮะ
นี่ เฮ้ยนั่งดีกว่า จะได้เพิ่มความเสียว ว้าวเดชาเดชา
อะไรสมศรี
นี่นี่นี่มาเล่นถ้วยน้ำชาเร็วมันหมุนวนด้วยนะ
จริงเหรอ
และถ้วยสวนสนุกสิเขาจัดเป็นงานวันคริสต์มาสด้วยมีแสงไฟเต็มเลยอ่ะ
ใช่
หืมมองไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้โหมืดมาก
แต่ฉันมองเห็นเธอนะ
วู้ อืม โอ้โห เดชา ทำไมเขามาตั้งตรงนี้เนี่ย ตรงทางเดินเนี่ย ฉันเดินต้องเดินริมๆนะ ว้า
สามารถ
ว โอ้ เข้าไปได้ด้วย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วถ้วยน้ำชา ตามมาเร็วเดชา
ตามมาอยู่เนี่ยจะรีบไปละกันนะกันนะ
โอ้ แต่ละคนเขาก็อยู่จนถึงมืดนะเนี่ย เพราะว่าตอนมืดเขาจะมีจัด โห เขามีจัดไฟเต็มไปหมดเลย
อืมอืม
อืม
เธอจะเล่นอะไรเนี่ย
นี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
จะเล่นนี้เหรอ
ใช่
อืม เล่นก็เล่น นั่นกัน เอาพี่ชาย
ฮึบ โอ้ นี่เดชาเดชามึนหัวไหม
โอ้ยมันหัวหมดแล้ว ใครวางนี่
งั้นไปเถอะไปไปต่อไปต่อ
เฮ้ยเดชาไปก่อนแล้ว
เดชาเดชามาเร็วมาเร็วโอ๊ยโอ้หมุน อ่า เครื่องเล่นถัดไปฟลามิงโก้
ไหนไหนฉันไม่เห็น
มันอยู่ในน้ำด้วยนะ
ฉันเคยไปเล่นนั้น แต่
นี่
ที่นี่ฉันเคยพาเด็กๆมาด้วยนะ โอ้
นี่มีฟลามิงโก้ให้ขึ้นเป็นเรือคล้ายๆกับเรือเป็ดน่ะ โอ้
อืม
มีแสงไฟในใต้น้ำด้วย
นั่น โอ้ยฟิว
ไปไหน
กุดบ้า จะเล่นน้ำอยู่แถวนี้ ป้า
อะไรเนี่ย ไปเร็วเสียเวลาเสียเวลา
สมศรีมาเร็ว มาเล่นสระว่ายน้ำเร็วสนุก
ไม่เอา มันไม่ใช่สระว่ายน้ำสำหรับเดินเล่นนะ
โหอะไรไปเลยไป
ไป ไปเล่นอย่างสุดท้ายกัน
อืมอืมเฮ้ยเธอเมื่อไหร่จะทำหยุดทำท่านั้นเนี่ย รีบไป จะไปไหมเนี่ย เธอขึ้นมันนับไปนะ อืม
นี่เขาเรียกว่าชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์เหรอฉันเคยเล่นนะ
อืม
จะขึ้นไหมเนี่ย บินแล้ว
เออรอคิวต่อไปแล้วกัน ว้าว นี่นี่นี่เดชา
อะไรสมศรี
พอสูงขึ้นเนี่ย
อืม
พอสูงขึ้นเนี่ย มันก็จะมีแสงไฟเยอะขึ้นนะ
จริงเหรอ
นี่แสงไฟ
อืมอืมเธออย่ามาโม้ฉันได้ไหม
ฮึม
สมศรี เดี๋ยวหลังฉันไม่พาเธอมาต่อไปละ เฮ้ยน่ารำคาญ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สมศรีกับเดชา ไปสวนสนุกด้วยกัน สนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเพื่อนๆกับ แต่ว่าเพื่อนๆนะคะ ไม่ควรทำตามเดชากับสมศรีนะคะ ที่หนีเรียนออกมา แต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์
กดแชร์ กด subscribe
กด subscribe ที่ช่อง Note แอน North สายวันนะ Family ให้ด้วยนะคะ
Note แอนนะสายวันนาแฟมิลี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายหนูจะเล่นต่อ
บ๊ายบา ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดชา มันสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย
อืมฉันกลัวแล้ว